โยเดี๋ยวนี้นะครับผมจะลองเอา Zephys ไปแบกสาวใน TikTok นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาได้เนี่ยโดดได้โดดได้ ตายเลยโดดมาปุ๊บหาย
โอ้ย โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวผมว่าผมจะลองขอเขาเปิดไมค์ดูนะดูซิว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า
แล้ว ได้เปิดได้
อุ้ยแพ้เสียงว่ะน่ารักที่ไหน โดดโดน ปุ๊บ สวยช็อตนี้เล่นตามผมหน่อย เล่นมาเลยตุ้มสวยครับ
มันเป็นน้ำขนาด
รอโดดโดดอือหาย
อุ้ยยอด
พักแล้วปวดหมอ
รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
โยเดี๋ยวนี้นะครับผมจะลองเอา Zephys ไปแบกสาวใน TikTok นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูซิว่า Zephys เม็ดส้มของผมจะแบก TikToker สาวท่านนี้ได้หรือเปล่าเออสำหรับ
หนักนะ
rune item พลังแฝงนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ
สงสารคุณนิตี้อ่ะเอาจริงที่จะต้องมารับฟัง
ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังพูดกันอยู่เนี่ยผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมประมาณช่วงกลางเกมเนี่ยผมจะขอเขาเปิดไมค์ดูนะเพราะว่าพูดจริงๆผมเข้าไปแบบ
พูดไปเรื่อย ติดอะไรมาก็ไม่รู้
เจอ TikToker คนนี้น่ารักมากผมเลยสุ่มเลขห้องเข้าไปนะก็แบบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าแบบ
คือท่าวาร์ปเหรอ
เขาจะแบบให้เปิดไมค์ด้วยไหมอะไรเงี้ยคือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยแค่เลื่อนผ่าน feed เจอปุ๊บก็แบบ
ท่าวาร์ปเฮ้ย
เห็นโชคชะตามันตรงก็เลยกดเลยนะ นี่ก็ฟาร์ม blue เสร็จนะตอนนี้ก็ฟาร์มอีกกองหนึ่ง
จะเล่นก่อน
นะสำหรับ Zephys เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็
อย่างคือตูมตั้ง
ทักผมเข้ามาในช่องมานูเอลเยอะมากนะว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงอัพสองนำนะ
รักน้องโฟ
อัพสองนำมันได้ดูดเลือดนั่นเองนะฮะส่วนท่าหนึ่งเนี่ยแรงสุดก็ต้องอัพหนึ่งนำนะแต่ว่า
เฮ้ย รักครับ
จริงๆผมก็ชอบอัพสองนำนะเวลามันอยู่ลงไปมันได้เลือดเยอะดีนะ
รักเพิร์
นี่แม่งก็ขยันเปิดกูจ้างไอ้เหี้ยในช่องเนี่ย ไม่ได้รู้อะไรกันเลยนะครับไว้ผมจะทำคลิปบอกอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะ แต่เสียงเขาน่ารักมากเลยนะทุกคน แพ้เสียงมากๆเลยนะ TikToker สาวคนนี้ ก็สำหรับช่องทางการติดตามเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ จาก TikToker คนนี้นะ อ่าเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีประเด็นเปิดได้เปิดได้ผมมาผมมาโดดโดนแล้วเนี่ยตุ้มหายอ่ะครับน้อง กระโดดปั๊มโอ้ยเหี้ยโดนมังกรยก เปิดได้รีบๆอ่ะได้ป่าวะพานิชเอ้ยผมพานิชได้ปุ๊บเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหโดนยก โอ้แล้วโดนแฟดมันล้าได้เฉยเลยหนีก่อนอ่ะเฮ้ยเหี้ยมันช็อก โอ้โหยังโดนอีกอย่างนี้มาลอดโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราหาจังหวะโดดอ่ะผมว่าผมหาจังหวะโดดได้อยู่อุ้ยอือหือโดดไม่โดน โอ้ยเหี้ยตันอะไรเยอะๆวะ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย มันติดละ
แม่งโดนตันเยอะชิบหาย
วันนี้เล่นนานเปล่าคุณเต
ไม่ นาน ไม่มีใครมาแซงท็อปโดเนทหรอก
เสียงก็น่ารักไหมบางที
<laughs> ไม่มีใครแซงท็อปโดเนท แรงลง
เดี๋ยวลองถามเขาดูนะครับว่าเปิดไมค์ได้เปล่านะครับ
ไอคอนแล้วใกล้จะดาวอาถรรพ์แล้ว ได้เปิดได้ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ไอ้ช็อตนี้ผมว่าใส่ได้โดดสองตามผมหน่อยอุ้ยอิลูเมียปัดวะเล่นมันเลยเล่นมันเลยรอรอจังหวะครับชิดตุ้มหายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูผมว่าเดอะแฟตมันต้องมาเล่นยึกยักซิกแซกกับเราแน่เดี๋ยวรอผมโดดโดดโดดรอมันมาก่อน
มันเป็นน้ำใช่ไหม
แล้วโดดโดดไงครับตุ้มหายอะครับน้อง
อุ้ยยอด
บอกเลยช็อตนี้มหาเทพเอาให้
พักแล้วเปิดหมอ
ตีป้อมนะจู้เอาป้อมนี้แตกได้นะครับเอาเอาป้อมนี้แตกได้เอามาเนี่ยเอามามาหน่อยครับมาหน่อยมาหน่อยสวย
มาช่วยตีก่อน โอ้ย
หืมเสียง
โอ้
อุ้ย
โหยโหยอะไรอ่ะโอ้ยตัวอะไรโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นๆนะ เนี่ยตรงตรงนี้ผมว่าหาเล่นได้นะเรียวมากับเอลูเมียนะผมมานะผมมานะโอ้
มันฟิกมา
เฮ้ยเธอเจ็บนี่นะ
เราฟิกไงมันไม่ได้ฟิกลงมั้ง
โอ้แต่ต้องเล่นแล้ววะ วัดกับเรียวมาได้แล้วกันน่าจะรอดอยู่น่าจะรอดอยู่อิลูเมียหลบหลบให้ดีครับหลบให้ดีอิลูเมีย
เล่นมาตั้งตานี้ตาที่สามเนี่ย
อย่านะฟิกไปอิลูเมียไม่
ตีไหมตีไหม
เอาเอาเอาครับเอาเอาเอาผมมาผมมาผมมา
ไม่จะตีให้เก็บแตกแต่ว่า
ผมมาได้นะ
พักตีเพลิน
ตีตีรอเลยตีรอทันอยู่ทันอยู่ ได้ได้ได้ชิวอ่าเดอะแฟตไม่ได้แดกกูหรอกรอบนี้ เอ๊ะมันเปิดเรียวมาโอ้สวยจัดเลยไล่ไล่ไล่ไปได้ไหมไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึก ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยก็ตอนนี้ซื้ออะไรวะน้ำคานว่ะแม่ง สวยครับได้เลยมา แลกดาร์กไปต้องทำกลางเนี่ยผมน่าจะทำกลางเฮ้ยกลางกลางสองเนี่ยดักหาดักได้ปะ
เก็บแตกยังไงก็คือก็ไม่รู้อ่ะ
มามามาไหมครับมามาไหมผมว่าหาดักหาดัก ต้องเล่นเนี่ยเฮ้ยผมโดดโดนเดอะแฟตนะผมโดดโดนเดอะแฟตนะเดอะแฟตเจ็บนะเดอะแฟตเจ็บเดอะแฟตเจ็บนะครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย เดอะแฟตมันต้องมาเว้ย wave บนอ่ะ โอ้โหเฮียมันเห็นพุ่มมันไม่มาละ แยกเลยทำ wave ก่อนนะครับทำ wave ก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบเล่นเท่าไหร่นะไม่ต้องรีบเล่น ผมมาอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดขัดให้ผมโดดขัดให้ผมโดดขัดให้ออกได้ไหมครับออกได้ไหมโอ้มาหลบ flicker ปาด
โอ้โหปีปาดอย่างนี้เลยต
ต้องต้องต้องหามุม โอ้โหเฮียแม่งอีลุงตุนังหมดเลยวะ แม่งตะลุมบอลกันชิบหายถอยกันถอยกัน
โอเคอ่ะเข้าถึงซิกเนเจอร์ตีมือไหมทำไมอ่ะ
โอ้ยเหลือโจ๊กเกอร์กับเราต้องสวนอะ เออ
ทำไมมันไม่อ่านอ่ะไอเนี่ยอะไรสิริเนี่ย
จังหวะนี้ผมจะสวน ออกได้อยู่นะผมออกได้
ความยาวไม่ขี้เกียจเหรอมันอู้งานเหรอ
โอเค ออกมาออกมาครับพอแล้วพอแล้วผมว่าเราตั้งหลักรอทำ wave รอทำ creep ด้วยว่ะ ผมหาดูเลือดก่อนนะ ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งใจเสียโอ้โหโจ๊ก my friends
มันคือเข้าถึงซิกเนเจอร์สตรีมเมอร์
ใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมผมรับจบเอง
ยาสิริปวดฟัน
ผมคนเดียวไหว มั้ง <laughs> ค่อยๆเล่นนะ ตรงกลางอาจจะอาจจะต้องปล่อยนะฮะ กันกันได้กันไม่ได้ก็ปล่อยนะครับ เราไม่ต้องไปรีบเล่นเขาโถมอยู่แล้วเดี๋ยวผมปิดหลังให้ผมปิดหลังให้ผมผมเล็งผมเล็งช็อตหลังนะผมเล็งช็อตหลังนะผมโดดโดนนะผมโดดโดนนะ
โอ้ยอีกแล้ว
โอเค จันโดนแฟตสวยอะแต่ว่าผมมี
วิ่ง
skill แล้วเวทบูได้นะครับเวทบูเวทบูแล้วต่อ
ไป
dark เลย เวทบูแล้วต่อ dark น่าจะได้อยู่พันนี้ผมมีสี่วิสี่วิสี่วิ
อะไรคือเข้าถึงซิกเนเจอร์อะ
น่าจะได้ละบูเคต่อ
อยากรู้
dark ครับต่อ dark ต่อ dark dark ได้เลย dark ชิวๆ dark หลอมๆมาครับมามามาไหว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  เราน่าจะได้ dark
นี่แหละต้องซื้อ
เพราะว่ามันต้องไปทำกลาง ชิวครับชิวมาหน่อยได้ไหมมาหน่อยมาหน่อย
ทำไม่ได้ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาหน่อยมาหน่อย เดี๋ยวให้อินรับกลางก่อน
อะไรคือทำไม่ได้
ใจเย็นนะ รับกลางก็พอนะครับแล้วก็ได้
อะไรอ่ะ
dark ได้ละโอเค ใจเย็นนะ ดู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 ดีๆนะโอ้โหที่ตันเยอะไหมผมผมจะผมไม่มีจังหวะเข้านะผมไม่มีจังหวะเข้านะรอรอรอผมก่อนได้นะ ผมจะโดดเทลแล้วผมจะโดดเทลเฮ้ยโอ้โหมันฟิก
ไม่ฟิก
โอ้โหตายดิน้องอย่างนี้แม่ง ใจเย็นนะครับใจเย็นผมทำ wave ก่อนนะผมทำ wave ก่อนนะ เราไม่จำเป็นอย่าเพิ่งบวกนะครับทำ wave ก่อนทำ wave ก่อน ประมาณสามสิบแปดวิ dark ใหญ่จะขึ้นนะครับอย่าอย่าตายนะอย่าตายอ้าวอ้าวไอ้นี่มันกระตุกหนวดเสือนะผมได้เรือมานะผมได้เรือมานะเรือมาตายนะ
มีโอ้ สุดยอดสุดยอด อุ้ยอุ้ยไอติมขอบคุณนะคะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ดูดูดูตรงเดอะแฟตดูตรงเดอะแฟตนะครับดูดูฟอร์เรนดูฟอร์เรนฟอร์เรน เดี๋ยวผมหาจังหวะโดดเดี๋ยวผมหาจังหวะโดด ผมมาหลอดมันค้ำมาก
เออไม่มีไม่มีนี่
บีบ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 มาได้ไหมโอ้โอเคพอละครับพอละพอละ
มี
dark จะขึ้นนะ
เกอร์
สตรีเหงาไหม
dark จะขึ้นนะอย่าตายนะอย่าตายนะ ทำ wave ก่อนทำ wave ก่อนครับทำ wave ก่อน ค่อยๆเล่น
เอาไหม
เฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้อิลูเมียโดนผมนะเนี่ยอิลูเมียโดนผมอิลูเมียโดนผม
ว้าวเพื่อนเพื่อนเข้า
โดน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 รับหน่อยครับรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมาลอดไป โอ้ยสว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 ย สวยละสวยละสวยละ ถอยได้ถอยนะครับพอละคุ้มละ ได้ไหมอะ
โอ้โหต้องเหงาแบบไหนอ่ะ
สวย ผมว่าเปิดได้นะเปิดได้นะมาไหมมาไหมมาไหมโจ๊ก ฮัลโหลโจ๊ก มาไหมโอ้เหมือนมีเพื่อนมาด้วยว่ะถอยเลยถอยเลย เรียมามันมา น่าจะไม่ได้ ให้ผมรอดักรอดักแต่จะมีตัวหลงหรือเปล่า เรียมาจะมาทำ wave ล่างไหมอะ
สตรีเหงาไหม
ต้องรอลุ้นนะ เดี๋ยวผมรอนะผมรอนะผมรอนะใจเย็นนะครับอย่าอย่าเพิ่งรีบเล่นนะ
ใช่ไม่สนใจสตรีมเลยเอาจริง สนใจแต่เกม
โอเค น่าจะต้องเคลียร์ wave ไปเลยดักไม่น่าไม่น่ามีใครมาแล้วปะ
แต่ก็ ไม่รู้
เปิดดีไหมวะ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้ เดี๋ยวผมต้องทำ wave ไปตรงสูงก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งตายนะครับ อย่าเพิ่งตายนะ ผมอยากได้บูจังเลยอ่ะ มาหลอดยืนคุม ยังไงวะกลับไปเอาบูบ้านก็ได้ กลับไปเอาบูบ้านดีกว่า safe กว่าเยอะเลย
โอ้ย
กาตาลิซึมแม่งโคตรน่ารำคาญ โอเค ยังไงดีตอนนี้ยังไง เทียนไขสบงสบายกันไกล เอ้ยผมว่าผมว่าผมผมหาอ้อมนะผมหาอ้อมนะ ค่อยๆค่อยๆนะครับ โป๊กไปอ่ะเราโป๊กได้ดีกว่าผมว่าผมปิดหลังได้ผมโดดโดนผมโดดโดนอิลูเมียตรงอิลูเมียมาหลอดตายมาหลอดตายมาหลอดตาย
หาย
ผมจ้องจะเอาเทลนะผมผมจะเอาเทลเอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคผมตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคุยกับผมเมื่อไหร่นะ โอเค แบบ
ได้ใช้ป่านนี้ก็โอยนี่ไปแล้วอะ
ผมต้องจริงจังละพูดเยอะๆไปบางทีมันก็ มันแบบดูยังไงไม่รู้เปิดมาหลอดเลยแล้วบุญอ้าวป่าไม่โดนนะอย่างงี้ไอ้ผมมีก่อเกิดนะเฮ้ยมั่วเนี่ยช็อกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาริโอมันตีถึกแท้
ตายตายมาหลอดอย่างงี้ฝันดีจริงจ้า เทลอยู่ขวาอยากเล่นจังเลยว่ะแต่ว่ามันไม่น่าจะได้มีแค่เทลมันน่าจะมีตัวอื่นด้วย เราได้เรามันตายสามแล้วเราได้ทำอะไรก่อนนะเนี่ยเราหาทำได้อยู่นะ
บนบน
ถ้าจะหาทำ เอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ แหมมีการมาดักทรงดักซุ่มตรงนี้ผมกลับนะผมกลับนะ เพราะผมจะกลับ ใจเย็น ใจเย็นนะทีมนะ
โคตรถึกเลยอะ
my friends รอผมกลับแป๊บหนึ่งเด้อ
ตีไม่เข้า
ผมมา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 นะผมมาผมเล่นอิลูเมียนะผมจะเล่นอิลูเมียนะมันล้วงง่ายกว่าอิลูเมียตายนะ เทลมันฟรีนะใจเย็นนะผมไม่มีโดดนะ โอ้ยเหี้ยทีมหายหมดเลย
เราลืมออกอะไรรู้ไหม
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะอุ้ยฟอเรนเอาสัตว์
เราลืมออก
แปดโดนเทลปะ สวยเทลตายเทลตายเทลตายสวยครับสวยสวย
เลือด ลืมไปตัวเองเป็นเมดอะเอาจริง
สวยมวยเลยตอนนี้สวยมวยจัดเลยหาทำเลยตอนนี้หาทำ
ที่ใครทักเลยนะประเด็นอะ เลือด
จริงๆตัดเลือดไม่ต้องออกก็ได้ครับเกมนี้ไม่ต้องออกก็ได้ครับ เพราะว่าอีลิมมันเน้นแรงดีกว่า
เหรอ
ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ตัดด้วยครับ
แรงมาก
เนี่ยโอ้ยสวยจัดเลยโอ้ยทำสวยจัดครับเก่งมากอีลิน
โอ้ยนอนไม่น่ารีบไปนี่เลยอะ
โอ้เดอะแฟตมันยังจะถึงเอ้ยผมว่าผมโดดเดอะแฟตนี่ โดดโดนนะครับฟอเรนเราสองคนไหวปะ
เก็บไปว่าจะซื้อสิ
แค่เราและนายเพื่อนเราว่าเราไหว ขอเพียงแค่เราสองคนยืนแน่ชิดกันแบบนี้ก็ไม่มีใครยุ่งกับเราได้
ไปแอบหลับ
คำพูดแปลกๆ <laughs> ตีเลยตีไหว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 ผมมีกอเกิดแต่ผมไม่น่าเสียกอเกิดกับดาร์กนะ
แอบหลับจริงจัง อ๋อไม่ได้เปิด
ทันนี้สามวิอะทันอยู่แล้วล่ะโอเค
ไว้ลืมลืมลืม
โอกาสเป็นของเราแล้วครับทุกคน ไปครับเราจะเอาดาวมาด้วยกันดาวมาดาวมาเกมนี้ออกเท้าเจาะเวทก็คุ้มนะครับ
คือย้ายหน้าจอมาเกาะเพื่อน อ๋อจะโดนสตันนานอะดี อะโดนสตันนาน ผิว
คือตัวมันเน้นแรงอยู่แล้วนะครับมันไม่น่าจะได้เอาผิวเอาแบบเอา burst แบบ burst ชุดเดียวหายดีกว่าครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับเน้นตอดเน้นแรงไปเลยครับ
เปลี่ยนรองเท้าดี ลองสักหน่อย
รอรอรอนะรอรอรอผมว่าน่าจะมีตัวมา นี่โดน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 เอาเอามันเอามันเออห้าวนักปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรอแบเรียเลน จบได้นะเพื่อนจบได้นะใจเย็นนะครับใจเย็นนะ ค่อยๆเล่นนะอืมยี่ป่านนี้แม่งก็อันติอะไรเยอะแยะหมดเลยอิลูเมีย
โอ้ย
ดูดูดูฟอเรนครับดูฟอเรนเอาเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน โอเคโอเคแผงหน้าเราตัวอะผมไม่เกิดนะผมไม่เกิดผมไม่เกิดจบได้นะครับจบได้ โอ้จะโอ้จะล้วงเทลไม่ถึงอะผมเสียเคียวแล้ว จบได้ไหมจบไม่ได้ก็ออกนะเดี๋ยวผมทำเว็บกลางให้นะครับ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆดูโจ๊กเราไปนะ ดูโจ๊กเราตัวจบบ้านเลยเดี๋ยวผมทำเว็บกลางไว้ให้นะน่าจบได้แล้วปะ
สุดยอด
สวยนะครับเอาล่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
แรงอยู่นะ
subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับ channel หมาได้ทีด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมเป็นเม็ดส้มเนี่ยไปเกลียนใครหรือว่าไปดักสาวคนไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับก็วันนี้ก็มาเล่นกับสาวเนอะ
แต่ skill ไม่โดนเลยอะดิ
เป็นยังไงบ้างครับกับ TikToker คนนี้นะก็ฝากไปกดติดตาม TikToker คนนี้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
พี่อีลินตึงมากกะฝันดีครับ
<laughs> ไม่จริงเลยอ่ะ
ほら catch you catch you catch me catch me 待ってこっちを向いて好きだと言って So nice to meet you good to see you きっと私の想いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。